วิเคราะห์บอลวันนี้รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูล versus เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาแข่งขัน หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เรทราคาบอล ลิเวอร์พูลต่อ สอง ลูกครึ่งควบ สาม สนามแข่ง Anfield ผลการพบกันของทั้งสองทีม ในเกมล่าสุด ลิเวอร์พูลชนะลูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ สาม เสมอ สอง เกม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอ สอง แพ้ สาม เกม ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูล เปิดรังเอาชนะไบรตันหืดจับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมขยับขึ้นไปนั่งจ่าฝูงอีกครั้งอีก ทั้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากกลุ่มแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ทั้งดิโอโกโชตา สเตฟานไบเซติส ทิอาโกอันคันตารา โชแอลมาติป เทรนอเล็กซานเดอร์อาโนนและอลิสซงเบเกอร์ขณะที่การจัดทัพเชื่อว่านักเตะจากแมตช์ล่าสุด จะลงประสานงานต่อเนื่องนำโดยสามกองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดาวินนูนเยส และหลุย ดิอาส ลิเวอร์พูลใช้แผน สี่ สาม สาม ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ควีมิน เคเลเฮอร์ คอนเนอร์ แบรดลีย์ จาเรล ควอนซา เฟอร์กิล ฟานได โจโกเมส โดมินิก โซโบสไล วาตารุเอนโด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดาวิน นูนเยส หลุย ดิอาส มาดูทางฝั่งทีมเยือนเชฟยู เจ้าเดือดฟูแล่ม สามประตูต่อ สาม ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่ากับสะกดชัยไม่เจอต่อเนื่องมา ห้า นัด และตามหลังโซนปลอดภัยไกล สิบ แต้ม ส่วนความพร้อมยังไม่สามารถใช้งานเรียนบรูสเตอร์ โทมัส เดวิส คริสโตเฟอร์ บาแชม จอห์น อีแกน แม็กโล ริส นอริงตัน เดวี่กับจอร์จบันด็อกที่พาเรดดิ้งอยู่เดิม ยังดีที่ไม่มีใครหายหน้าไปหลังนัดล่าสุดคาดว่าตัวหลักจากเกมก่อน จะลงสนามในระบบรัดกุม สาม ห้า สอง พร้อมกับวางโอลิเวอร์แม็กเบอร์นีล่าตาข่ายกับกับเบนจามิน เบรเรตัน เชฟยูใช้แผน สาม ห้า สอง ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม อีโวเกอร์บิท เมสันโฮเกต อาเนลอาเมดฮอตซิต แจ็คโรบินสัน เจเดนโบเกิล วินิซิอุสซูซา โอลิเวอร์อาบลาสเตอร์ กุสตาโวฮาเมอร์ เบนจามินออสบอร์น โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี เบนจามิน เบรเรตัน สรุปบทวิเคราะห์และทีเด็ดคู่นี้ ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนาม Anfield ต้อนรับการมาเยือนของทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปพาทีมกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ในเกมล่าสุด ด้วยการเอาชนะไบรตันทำให้ทีมนั้นลืมความผิดหวังหลังจากแพ้ตรอบในรายการ เอฟ เอ คัพมาก่อนหน้านั้นแต่อย่างไรก็ตามตลอด สิบเอ็ด เกมหลังสุดกับทุกรายการแพ้มาแค่เดียวเท่านั้นความพร้อมของทีมยังคงไม่มีหน้าเดิมๆอาทิอลิสซงเบเกอร์ เทโรนอาโนน ดิโอโกโชตา แอนดี้โรเบิร์ตสันในรายของฟานไดค์ วาตารุเอนโด ดาวินนูนเยส โซบอสไอ ลัตแม็กอลิสเตอร์ ซาลา ลุยดิอาส พร้อมช่วยทีมทั้งหมดทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของคริส บิลเดอร์น่าเสียดายที่เก็บมาได้แค่แต้มเดียวในเกมที่แล้ว ทั้งที่ออกนำคู่แข่งอย่างฟูแล่มไปถึงสามประตูต่อหนึ่งแต่ก็โดนตีเสมออยู่ดีทำให้ผลงานของทีมตลอด สอง เกมหลังสุดจบลงด้วยผลเสมอมาทั้งหมดสภาพทีมเองก็ยังไม่สู้ดีตามเคย เพราะไม่มีนักเตะอาทิคริสโตเฟอร์บาแชม จอห์นอีแกน แม็กโล ริส นอริงตัน เดวี่ เรียนบรูสเตอร์ วินิซิอุส ซูซา จอร์จบันด็อก ทอม เดวิส ในรายของโอลี่ อาร์บลาสเตอร์ กุสตาโว ฮาเมอร์ เบน ออสบอร์น โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี เบน เบรเรตัน ดิอาส พร้อมเป็นตัวเลือกดูแล้ว เกมนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอาจแทบไม่เหลือโอกาสอยู่รอด แต่พวกเขาก็เพิ่งงอแสดงให้เห็นถึงลูกฮึด และหัวใจที่แข็งแกร่งแต่การบุกมาในสภาพทีมคงยากเมื่อเจอกับหงส์แดงที่กำลังลุ้นแชมป์ และจะพลาดไม่ได้ด้วยคุณภาพเกมรุกขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรทสองลูกควบประตูวัดใจเชียร์เจ้าถิ่นไปดีกว่าเผลอๆสกอร์อาจจะไหลก็เป็นไปได้ ที่เด็ดบอลต่อลิเวอร์พูล ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะ ไม่มีเสียน หน้าม้า เลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยว มีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวัน รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ